วิวได้
แมน
ตอนนี้
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกคนครับผม
ทางวิวเอาบัตรมาให้ผม
แปล
วันนี้
หนึ่ง
เป็นภาษา
เจอกันที่
สอง
แปลเป็นภาษา
ยโสธร
สาม
ไทยแล้วบ่ได้ได้แปลเป็น
นะครับ
สี่ห้า
ภาษาอีสานเขาพอ
อำเภอคำเขื่อนแก้วครับพี่น้องครับ
หกเจ็ดแปดเก้าสิบใบมาน้องมุงยิงมาค่ะ
วันนี้มาถ่ายบรรยากาศหน้าเวทีพี่น้องในเบอร์ครับ
สำหรับวันนี้
จะ
ในช่วง
แจกนะครับจะแจก
ช่วงเช็ค sound ครับ
แจกยังอีกพอ
สิบท่านนะครับแจกบัตรนะครับแจกบัตรที่จะ
มาฟังเสียงล่ำเสียงแคนมวลจากน้องขวัญนะครับน้องอุ๋งอิงนะครับผมหน้าเวทีครับ
ท่านสามารถเข้าไปในเว็บไซต์นะครับเสียงกระโหลงหนังปุ้งปุ้งไปแล้ว
อันนี้เสียงนกกระปูนห้อง
ข่อยบ่อยากเลี้ยงไว้ดอกมันกินกับปอมกับแง่ข่อยเมิดย้อนอันนี้แหละ
นกกระปูนนี่ติ
โอ้ย
ว้าย
เออว่าว่าคือตลาด
อาจจะก่อนกันได้เหรอ
ว้ายป้าเอ้ยป้าห้องเสด็จดวง
โอ้ยก็จะว่าไปเป็นเนาะบ่ได้เรียนเนาะ
ป้าโอ้ยเด้อเนาะป้าห้องเสด็จดง
อืม
โอ้ยพ่อจะได้จับหมอฉันลงโต๊ะไปสี่ยักสองเทียมึงเด้
บ่ไปหน้ามาหลังดอกเจ้า
โอ้ย
อุ้ยมาเป่ามวนแม่มันเถอะ
ฟ้าเอ
สอนไล่แค้น
ยฟ้าห้อง
เป่ามวนแต่ตับแต่ปอดมันแต่ว่า ถ้าจะว่าคนเป่าแค้นนี่มันหำใหญ่เด้
สังขารคนมันแปร
เอาจะเด็จังมาสั่น
ล่มมันลงทางไต
เอาบ่
อันนั้นเขาเอิ้นหำโป่ง
ตื่นขึ้นมาเศร้า
ไม่ใส่ลงหำ
กันเห็นหน้า
เอาผู้ไทยดูบักหลาผู้ไทยดู
ช่างแม่นยังโอ้ยเด่นน้อม
อีหลารับผู้ไทยเป็นบ่
ถ้าเห็นถ้าลูกก็เห็นตัวทีบอะไร
โอ้ยหนอ โอ้ยดี
โอ้ยเนาะ
อย่างใหญ่หนาวตีหนาววะ
โอ้ยดีนางนี้เป็นเด็กน้อยหมอยโป่งบ่ทันกัน เอาเนาะมาแต่ใส่อีกเนาะ
บ่คิดอย่างไรจังเม็ดตี
หมอยปงว่าท่านกันเลย
เสียงแค้นแม่มาสะกดจิตสะกดใจเขาได้ครับ เอาเสื่องบังไฟยาโสต้อนเฮาเบิ่งดูบักละ
ตอนนี้อยู่ในช่วงกลุ่มเปิดนะครับผมให้พี่น้องในเมืองได้ชมกันกับอีกสักหน่อยหนึ่งครับกสิเข้าสู่
ลานางลานางลืมอาย
กลุ่มปิด กับพี่น้องสามารถซื้อบัตร
ลานางลานาง
เข้าชมครับ
นางลานาง นางลาคือลานางก่อน
คอนเสิร์ต สาวน้อยเพชรบ้านแพงหลากหลายความสนุกสนาน
ลานางคือนางลาก่อน
พ่อโจพ่อโจ
นางลานางลาลืมอาย
มาเป่าแค่ในลูกสาวล่ำจังหวัดนะ
ปาดโอ้ยอย่าแบบโอ้ยบอลแล้วเป่าแค้นเป็นตี
อ้าวป้าพ่อจะหัวหน้าข่อยแต่เจ้าจะมาท่าหัวหน้าหัวหน้าเร็วๆอย่าให้พ่อหลอดท่าเจ้าได้มา
โอ้ย บ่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 
มาเลย
ประเภทหัวหน้าข่อยแล้วเห็นบ่เป็นอย่างเดียว
หัวหน้าข่อยได้เมดโซเนล
ดนตรีนี่เราเล่นเป็นเบิด
ฮะ
โอ้ยเอา
บ่บ่แม่นเล่นเป็นธรรมดา
เล่นเป็นยัง
ตีให้เก่งครับ หัวหน้าข่อยนี่มันสั่นต่อ เอาละไปทางลำเพลินดู นะ ลำเพลิน
ไม่หยังลำเพลิน
ลำอย่างพี่ลินลำเพิ่นระบบบอก
<laughs> ลำเพลิน
มาข่อยยังมักเวอร์ชันนั่นอยู่
เดี๋ยวนะเจ้าเอิญข่อยยังก่อว่าหัน
ไหน
เจ้าเอิญข่อยยังก่อเจ้
เจเจ
ปื๊ดกูเจ้วันนี้
เอิดเก๋ว่าได้บอกพนนะ
เอิญ เอิญลาสะพอเอ้ยข่อยเสียอยู่สั่นเอออุ้ยจะว่าให้หอมหอมหอมให้มาหอมดอก อืมบ่บอก เขินคนหลายโหด อืม
เย้ยเจ้ามักกินแบบนี้ว่าแม่นติ
บ่บ่ข่อยบ่มัก
เป็นหยัง
มันเป็นแต่สีตับบวกหลายพวก
เอาองค์ยิงมาลองเพลงนั้นเฮาเวอร์ชันพี่น้องมักหลายตัว เวอร์ชัน เอ่อเอิ้นฮักนางเอกน้อย
อ่าใส่แค่เนี่ยติพอ
เคยแค้น
เอามันก็ได้ล้านวิวเลยดิ
นั่นแล้ว
เออ
ว่าอันนี้ก็โป้แค่เพลงนี่ก็ไม่ไม่ก็ได้บ่เลย
เอาก็อันเอาตันคันเว้าสิว่าเฮาคุย
เป่าได้ฮอดเสียงรถไฟมา
เนี่ย
เออเอาเอาแปดโมงเช้าครับ
เออ
แปดโมงเช้า
แม่น
มันมีอยู่ที่ไร่แปดโมงเช้า
เป่าได้ฮอดลำเลียงวิญญาณหาพญาหลอด เอ๊ะ มาเห็นปะ ทั้งหมดแถวตรง เวอร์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  เวอร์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 แอดแอด เวลา
นาน
เนี่ยเห็นปะ
มาเอิ้นฮักนางเอกน้อยเวอร์ชันแค้นมาที่นี่
พญาหลอดทึ่งเนาะพญาหลอดทึ่งแล้ว
นี่เด้งเนี่ยว่ะ
เออไม่เห็นได้จะได้นอนแจ๊บนี่มันเป็นอัศจรรย์ของดนตรีเด้
แม่น
เออเฮ็ดได้สุอยางมาสั่นต่อไปจะน้อยก็เอาแช่นไปโจกขี้ดินก็ได้มาสั่นต่อ
แค่เนี่ย โอ้
มาฟังพี่น้องครับ
อ่าที่หลังคือว่ามวนแต่ลูก
ท่านวาอยู่
มาฟังกันทางนางเอกหน่อยในเวอร์ชันแคนครับเวอร์ชันนี้บ่ติดลิขสิทธิ์ครับ
โอ้ย
โอ้ยเอาหนีเลยนะ
<laughs>
มือแหวกผ้ามัน เอา คนละขี้วะ เฮ้
เอากระสิลงเพลงจะพ้องสะบัดเลย
โอเค เดี๋ยว
ตันตันผู้จักแผนมันอยู่มันแกล้งมึงซื่อๆผู้เป่ามันกับเบิดร่วมตายก่อนตอนเหลว
สาส่องสายตาจนแขนขาลาลอยหอดไว้เห็นหน้าจอยนางเอกน้อยสิ้นหวังละน้อ ผู้เคยนั่งท่าน้องขึ้นหานมาอายส่งยิ้มรอจนน้ำตาไหลคอมือนี่นอรออายบ่เห็น เหงื่อสาดกระเซ็นใจเป็นวีวอนวีวอนหัวใจออกหอนคือถือก้อนที่ทาไฟลน สำนางเอกหน่อยผู้ใดสิคอยเอาใจมาปนวันนี้นอน้องหัวใจล้นคือพอแต่คนเคยให้แรงใจ
ม่วนน่ะ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
ลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจะสั่นลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจะสั่นสายลมเวิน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 หนาวสะบันในเทิงหานวันคิงอายบ่สิ่งใจส่องมาหาวาสนาเฮาน้อเฮาน้อก็สำนางเอกน้อยน้องยังน้อยกว่าเขาอยู่พี่เสียงกับพ่อสำนีหน้ากับพ่อสำนีก็เลยเริ่มหักงาม แต่บ่เป็นยังศาสตร์พลาของเฮามันด้อยอายและไปลอยลอยทิมนางน้อยให้คอยห้ามหอน บ่คือตอลากอายจังมากอายจังสะอ่อนนางเอกใหญ่เจ้าติดอ่อนตอนอ่อนตอนอ่อนตอนอ่อนซ้อนนำเขา อยากเศร้าลำคืนมาบ้านแต่ยังมีงานทางหน้ารออยู่สิสู่แห้งไว้บ่นอใจคือมาทอน้ำตาไหลผูบ่ลำบ่แลบ่สู้น้องคอยละน้องคอยท่าอยู่ให้คืนมาอยู่แรงใจให้ แน่
เฮ้อ
ให้นางลานางลาลืมอายนางลานางลาลืมอายคือมองวางไล่เดินลาลืมง่ายฝ่าบ่พาหัวเป็ดสีสะเกตบ้านน้องว่าห่างว่าไรลาแม่นหักชายตายเป็นพี่น้องกาสิทาตายเป็นหมาน้องกาสิก้นเครียดเป็นคนน้องบ่ได้อายมาเด้อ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 แล้วมาเด้อมาอายมาฟังน้องแม่นโอลำอย่าใจดำกับนางเอกน้อยส่งเสียงลอยก็ลอยไปหาอายเอิ้นคนของใจให้คืนคง ให้คืนคงเออ
น้อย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 
ผู้ร้องก็ร้องไปได้
เก่งบ่ลูกสาว